มันก็มีแต่สีออก
ไหนพี่เนี่ย
น้ำตาลครับน้ำตาลออกแดงแค่นั้นแหละนอกนั้นก็จะเวอร์
เอาเวอร์เลยอ่ะผมอยากได้เวอร์เลย
ก็เป็นทอง
นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่เอาไม่เอาเอา
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ปะ
ไม่เอา
สองสามป่ะพี่
มันมันจะมันต้องฟอกนะถ้าเกินกว่านั้น
ใช่เพราะมันต้องกัดไงเพราะเราผมเส้นใหญ่หนาไงวะ
เหรอ
ของของเธอก็กัดไม่เอา
ครับ
เอาแบบเอาแบบไหนดี
พี่ พี่มีสีโค้กไหมคะ
สีโค้กนี้
เอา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 สีโค้ก
ไหนมันเป็นแบบไหนพี่มามาชี้ผมเลย
ออกน้ำตาลแดงโค้กนะเป็นเป็นธรรมดา
น้ำตาลแดง
ออกน้ำตาลออก
ไม่เอาเอางี้อันนี้ต้องกัดไหมเนี่ยพี่
ครับมันต้อง
กัด
แล้วโคกต้องกัดไหม
ฟอกมัน
ไม่
ไม่ครับรอบเดียว
อ๋อ
คือ คุณ
มันก็ไม่ค่อยเห็นดิ
โอ้
ไม่ใช่
เอาจะให้มันเห็นตาลมานี่
ใช่ค่ะ
นั่นเห็นแล้วนี่แหละ
เดี๋ยวย้อมมากัดเออเออ
หนูย้อมไปเมื่อสองอาทิตย์แต่เขาบอกว่าเป็นสีทรงหญ้าไหม
เดี๋ยวสียาไหม
ครับ
แล้วหนูจะแก้ได้ไหมคะ
เอาสีอะไรโบกเลยพี่
มัน เดี๋ยว ต้องให้มันสว่างออกนิดนึงใช่ไหม
คือหนูอยากให้มันเป็นธรรมชาติ
ไหนให้ผม ยี่สิบเจ็ด
เป็นของอะไรพี่สี
สีผมใช้ของโรแลนด์ครับ
โรแลนด์
น้ำตาลมะฮอกกานี
ม่วงไหม
ม่วง ม่วงก็ต้องฟอกก่อน
พี่แนะนำนิดนึงอันนี้คืออะไรครับ
มันเป็นสีที่ผมต้องผสมครับ
อ๋อนี่คือเป็นหัวเป็นเป็นหัวสี
ไม่ครับ แล้วจะถ่ายทำไมเนี่ย
คือผมถ่ายผมจะได้เอาไปดูว่าเขาเรียกอะไร ขั้นตอนวิธีการย้อมเป็นยังไง แล้วคนเวลาเขามาย้อมร้านพี่เขาจะได้ตามมาได้ไงว่าเออสีนี้สวยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวจะเดา
<laughs> เออลองเดาดูเผื่อมันสวย อ๋อที่พี่พี่บีบเมื่อกี้เอาออกมาจากอันนี้เหรอ
ครับ
อ๋อเอามาจากอันนี้ มันคืออะไร
มัน มันเป็นตัวที่จะต้องกำหนดกำหนดแบบว่า
ประกาย
ครับ
โอ้โหมันเยอะขนาดนี้เลยพี่ Color Cream หมดหมดหลอดเลยเหรอ
ไม่ครับ เพราะว่าตาม ตามสภาพผม
พี่คิดว่ามันจะออกมาสีไหนอะ สี
ก็ออกเป็น น้ำตาลมน น้ำตาลทองมนนิดนึง
น้ำตาลทอง
ครับ
โอ้โหจำว่ะแค่ฟังก็สุดยอดแล้ว ว่าได้สียัง อันนี้คือเอาแล้วก็เอาอันนี้ไปโบกใส่หัวเลย
เดี๋ยว ครับ
พี่เขางงว่าเรื่องเลย
ผมจะงง
พาพี่เขางง อ้วนไปหยิบ ไปหยิบฮอนในรถให้หน่อยไป สองสามเมตรไป ใช้เวลานานไหมพี่
อ๋อเคมีทำงานประมาณ หนึ่งชั่วโมงละสีไปเลย
แล้วก็ล้างออก แกะเลย
ใช่
เออ เอาให้พี่เขา
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ให้พี่เขาไม่ผมมีหลายอัน ให้พี่เขาด้วย
ใช่แดงจริง แก้ง่วง
อะไรครับ
พี่ทำคนเดียวเหรอคะ
ครับ คนเดียว ทำ
เปิดกี่โมงกี่โมงคะ
เอาไอ อมเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวนี่ไหนเอา
ปกติเขามีแต่ทางร้านเขาบริการลูกค้า
อืม
ไม่รู้ทำอะไรกัน
ใส่อะไรมาหรือเปล่า
ใส่อะไรพี่ เยี่ยวเหรอ
บอ ฮอน
บ่หลาหัวก็แกะออกจากเปลือกไว้เนาะ ใส่อะไรมาหรือเปล่า
ยิ่งอยู่คนเดียวกลัวนะ
เออ
ยาพิษ
เออเออ บอกเลยเด้อไอ้เงินเตียงไปใส่วันนี้ เอออ้วนสบายดีอยู่เด้เลือกได้ยัง
ไม่รู้ทำสีนี้เข้ากับหน้าเปล่านะ
พี่ถ้าผมผมยาวมันก็จะทำยากกว่าใช่ไหม โอ้โหสุดยอดเลยสี
สีสวยอะ
ที่เหลือไว้ในร้านสามสี่หลอด
มาครั้งต่อไปก็ไม่รู้จะหยิบเสีย
ไม่รู้จะสีไหนใส่ให้
เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่ามันหมดแล้วอย่างเงี้ย
จำไม่ได้ว่าใส่สีอะไรบ้าง
เดี๋ยวไปแนะนำร้านพี่ก่อน โจโมเดิร์น เขาจะได้มาทำสีตามผมเนี่ย <laughs> เป็นไงครับท่านผู้ชม หล่อไหมฮะ สีที่เหลืออยู่ในร้านครับ ก็ขอแนะนำร้านครับโจโมเดิร์นนั่นถนนหลังเมืองครับ หลังเมือง Road yes หลังเมือง Road and this is Joe Modern close to um, the clinic the doctor clinic and I just got uh, I just changed my hair color only five hundred baht almost five hundred baht it's about five hundred baht it's like gold color It's about one five dollar.